สวัสดีครับ พามาดูสวนสมุนไพรนะครับ สวนสมุนไพร ใบสะพลู ต้นสะพลู รากสะพลูนะครับ นำมาหนึ่งกำมือนะครับ นำมาต้มนะครับ ต้มน้ำให้สมุนไพรออกนะครับ นำมาดื่มเช้าแก้วเย็นแก้วครับ จะช่วยลดความดันนะครับ เบาหวานได้อย่างดีครับ สวนสมุนไพรครับ สวนสมุนไพรครับ หรือเอามากินกับลาบอะไรก็อร่อยครับ ลาบ ก็ขอบคุณมากครับ